วันนี้หลายคนเห็นตัวเลขผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยเกิน 50,000 คน หรือว่าบางสื่ออาจจะพาดหัวว่าเกินครึ่งแสนไปแล้วแน่นอนนะฮะพอจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวเลขสัดส่วนของผู้ป่วยหนักก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้จะมีแผนในการรองรับยังไง เพราะว่านอกจากเรื่องของเตียงแล้ว ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยหนักอาจจะเป็นต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลกลุ่มนี้ครับ
ก็ตอนนี้หลายท่านก็พยายามคำนวณตัวเลขนะคะ อย่างที่คุณแจ็คพูดถึงตัวเลขผู้ป่วยสะสม 50,000 ต้องเรียนให้ทราบว่า 20,000 กว่า เป็นผู้ที่กลับบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเขาอยู่ครบ 14 วันเขาก็จะได้รับการ ดิสชาร์จกลับบ้าน ที่ยังอยู่ในระบบการดูแลรักษาอยู่ที่ประมาณ 29,000 กว่าค่ะ และในจำนวนนี้เป็นโรงพยาบาลสนามที่ 8,000 กว่า รวมๆแล้วเนี่ยยังอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ 20,000 นะคะ ในจำนวนนี้ที่อาการหนักที่เรียนให้ท่านทราบเป็นสีแดงเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,000 ราย เพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่ในตัวเลข 1,000 เนี่ยค่ะ ระบบสาธารณสุขเตียงอุปกรณ์บุคลากรยังพอรองรับได้ แต่อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้ามากไปกว่านี้เนี่ยเรากำลังเป็นห่วงว่าระบบสาธารณสุขที่มีอยู่เนี่ยนะคะก็จะเริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้น และอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนต้องรอคอยเตียงอย่างที่เราเห็นในภาพข่าวหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ผู้ป่วยฉุกเฉินล้นออกมาอยู่หน้าถนนอย่างนี้เป็นต้นในประเทศแถบยุโรปตอนนี้เนี่ยนะคะอยากจะเน้นให้พี่น้องประชาชนติดตามรายงานในพื้นที่ของท่าน ในส่วนของจังหวัดก็ติดตามในส่วนของผู้นำชุมชนที่ท่านอยู่ พยายามที่จะลดยอดของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้ได้ ถ้าท่าน ไม่มั่นใจรู้สึกว่าเราสัมผัสเสี่ยงสูง เราไปในพื้นที่เสี่ยงขอให้ท่านกักตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราเห็นมากขึ้นในส่วนของการติดเชื้อในสมาชิกครอบครัวและเพื่อนที่สนิทผู้ใกล้ชิดและรวมทั้งการเดินทางไปในสถานที่ชุมชนแออัด ดังนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะถือได้ว่าเป็นความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันนะคะ ถ้าเราลดยอดผู้ติดเชื้อใหม่ได้ ระบบสาธารณสุขที่จะรองรับให้การดูแลพี่น้องประชาชนเข้ารับการรักษาได้อย่างปลอดภัยก็จะดียิ่งขึ้น ทาง ท่านผอ.ศบค.ชุดเล็กฝากมายังหน่วยราชการ รวมทั้งรัฐวิสาหกิจเอกชนสถานประกอบการทุกที่ขอความร่วมมือ work from home เป็นสิ่งที่ท่านจะช่วยได้ในสัปดาห์นี้นะคะ อะไรก็ตามเป็นงานที่ท่านสามารถจัดสรรให้บุคลากรของท่านอยู่บ้านไม่ต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะ หรือพยายามที่จะมีการสัมผัสเกี่ยวข้องในระหว่างบุคคลใกล้ชิดได้มากที่สุดตรงนี้ก็จะช่วยได้มากนะคะ ก็สำหรับวันนี้คงฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กักตัว ไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน